สวัสดีครับคุณนนท์นะครับจากสาขาวิชาภาษาต่างประเทศนะครับที่ AMCOL เราเนี่ยนะครับนอกจากจะมีสาขาโลจิสติกส์แล้วนะครับเรายังมีสาขาเล็กๆที่เพิ่งเปิดใหม่ก็คือสาขาวิชาภาษาต่างประเทศนะครับซึ่งสาขาของเราเนี่ยจะเน้นในการเรียนภาษานะครับก็โดยหลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษที่เราจะใช้ในการทำงานนะครับภาษาอังกฤษที่เราจะใช้ในงานอาชีพในอนาคตนะครับแล้วก็ครูเนี่ยจะเพิ่มนะครับเป็นตัวของภาษาจีนเข้าไปด้วยนะครับนักเรียนที่เข้ามาเนี่ยเราจะได้เรียนกันถึงสามภาษาหลักๆด้วยกันนะครับเราจะมีภาษาเสริมเข้ามาเป็นภาษาอะไรนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนที่พวกเราเนี่ยได้เข้ามาเรียนกันแล้วนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่จบม สาม แล้วนะครับอยากจะต่ออยากจะเรียนหรือว่าชื่นชอบในการเรียนภาษานะครับแล้วยังแล้วอยากทำงานเลยนะครับอยากจบไปแล้วเริ่มทำงานได้เลยนะครับสาขาวิชาภาษาต่างประเทศของ AMCOL เราเนี่ยตอนนี้ก็ยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับใครที่สนใจเข้ามาเป็นครอบครัว
Okay.
AMCOL ด้วยกันนะครับก็ สามารถสมัครเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับครูก็รอต้อนรับพวกเรานะครับแล้วก็มีพี่ๆที่รอต้อนรับพวกเราอยู่เช่นกันครับผมขอบคุณมากครับ